เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้คงจะต้องกลับไปดูที่ตัวตั้งต้นกันก่อนว่าแล้วตอนนี้เนี่ยการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเป็นอย่างไรการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยในเวลานี้เนี่ยตั้งต้นกันด้วยเสียงสองพรรคสองร้อยสิบสองเสียงนะคะพรรคอื่นๆที่จะเข้ามาตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่าคงจะมีห้าพรรคจาก เอ็ม โอ ยู เดิมก็จะมีอีกสิบกว่าเสียงเข้ามาเติมนะคะเท่ากับว่าเพื่อไทยตอนนี้ก็ยังคงต้องหาเสียงสนับสนุนจากสวอยู่ในเกณฑ์ร้อยเสียงอยู่ดีค่ะถ้าจะอยากรับประกันความเป็นรัฐบาลตอนนี้ปัจจัยที่สำคัญก็คือพรรคสองลุงที่ยังคงตัดออกจากการจัดตั้งรัฐบาลไปไม่ได้สักทีเดียวนะคะ
ค่ะแต่ทีนี้ค่ะการโยนโจทย์มาจากรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่างเช่นพลตำรวจตรีสุพิศาลภักดีนฤนาถที่อาจจะเสนอเหมือนกันบอกให้ที่ประชุมพรรคเนี่ยโหวตให้เพื่อไทยไหมเป็นการปิดสวิตช์สวไปเลยแล้วก็เป็นการปิดลุงไม่ให้เป็นนายกด้วยเนี่ยอันนี้น่าสนใจไม่น้อยนะคะเพราะว่าถ้าได้เสียงจากก้าวไกลมาจริงๆเท่ากับว่าไม่ต้องไปพึ่งจากทั้งเสียงของพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติหรือกระทั่งเสียงจากสวก็จะได้คะแนนเกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภาได้นายกรัฐมนตรีจัดตั้งรัฐบาลได้ด้วยเหมือนกันนะคะแต่ว่าข้อเสนอนี้คุณผู้ชมคงต้องบอกว่าเป็นแค่ความเห็นส่วนตัวของรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลเท่านั้นนะคะที่ยังต้องรอมติจากพรรคอยู่ถ้าจำกันได้เมื่อวานเราพูดคุยกับคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรมาด้วยก็สะท้อนความคิดเหมือนกันว่าก็ไม่ได้ปิดประตูทางเลือกนี้นะเพียงแต่สุดท้ายเนี่ยคงต้องไปสอบถามประชาชนด้วยเหมือนกันว่าจะเอาแนวทางนี้ด้วยไหมซึ่งคุณผู้ชมถ้าเกิดได้เสียงจากก้าวไกลมาจริงปิดสวิตช์ได้จริงๆเลยค่ะทั้งสวและสองลุงได้แน่ๆเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจากการรวบรวมเสียงการจัดตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยหลังจากที่ได้แถลงร่วมมือกับทางภูมิใจไทยพรรคอันดับสามไปเมื่อวันก่อนแล้วเนี่ยมีสารตั้งต้นสองร้อยสิบสองเสียงมาแล้วถ้าวันนี้รวมกับการแถลงร่วมอีกห้าพรรคจะออกมาในรูปแบบนี้นะคะ มีชื่อของกลุ่มรวมใน เอ็ม โอ ยู เดิมอย่างประชาชาติเสรีรวมไทยเพื่อไทยรวมพลังสังคมพลังสังคมใหม่แล้วอีกพรรคเป็นพรรคเล็กที่อาจจะเพิ่มขึ้นอย่างท้องที่ไทยซึ่งก็คาดกันด้วยว่าพรุ่งนี้อาจจะเติมเสียงมาจากชาติไทยพัฒนาอีกสิบเสียงด้วยนะคะเสียงกลุ่มนี้จะเพิ่มขึ้นเป็นราวๆสองร้อยสามสิบหกเสียงแต่มันก็ยังขาดอีกร้อยกว่าเสียงอยู่ดีถึงจะได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงอย่างที่ต้องการค่ะแต่ทีนี้จะได้เสียงตามนี้หรือเปล่าคุณผู้ชมเพราะว่าจาก Facebook ของคุณวสวัฒน์พวงศรีสสเพื่อไทยรวมพลังน่าสนใจทีเดียวนะคะว่าดีลนี้เนี่ยจะได้เสียงตามจริงแบบนี้หรือเปล่าค่ะเพราะว่าในเนื้อหาของคุณวสวัฒน์ที่โพสต์เอาไว้บอกแบบนี้ค่ะวันพรุ่งนี้หรือคือวันนี้นะคะไม่ได้ไปแถลงเพราะเพิ่งทราบเรื่องยังติดภารกิจอยู่ยังต้องมอบหมายให้เลขาธิการพรรคไปฟังแนวทางก่อนยังไม่ได้มีมติตัดสินใจ และต้องกลับมารายงานกรรมการบริหารพรรคให้รับทราบต่อไปนั่นหมายความว่าต้องทดไว้สองเสียงก่อนนะคะการแถลงในวันนี้เนี่ยเพื่อไทยอาจจะแถลงร่วมกับอีกแค่สี่พรรคด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดตีเสียงจัดตั้งรัฐบาลรวมๆกลมๆตอนนี้สองร้อยสามสิบหกเสียงไม่รวมพรรคลุงอีกสามสิบหกบวกสี่สิบก็คืออีกหนึ่งร้อยสี่เสียงเนี่ยมันย่อมไม่เพียงพออยู่แล้วดังนั้นสูตรที่คาดการกันที่จะมีการจับขั้วก็ยังไม่อาจจะตัดพรรคประชาธิปัตย์ออกไปได้ค่ะแต่ก็ต้องทดไว้อีกนะว่าถ้ามีประชาธิปัตย์จะมาทั้งยี่สิบห้าเสียงไหมหรือจะมาแค่บางส่วนยังเป็นคำถามอยู่ดังนั้นสูตรที่เอามาให้ดูเนี่ยค่ะก็เลยยังไม่สามารถลงตัวเลขที่ชัดเจนได้นะแล้วยังไม่รู้ด้วยว่ามันจะมีเสียงแตกมาจากพลังประชารัฐบางส่วนด้วยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆถ้าเป็นสมการนี้ค่ะเสียงมันจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบบวกลบแล้วถ้าสมมุติว่าไปได้เสียงของก้าวไกลมาอีกประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเสียงบวกลบเนี่ยจะรวมกันสี่ร้อยสิบเสียงค่ะปิดสวิตช์สวปิดเกมลุงป้อมพลิกขั้วขึ้นมาเป็นนายกได้จริงๆแต่คุณผู้ชมคะโอกาสที่จะเป็นแบบนี้ถึงจะมีรองหัวหน้าพรรคออกมาเสนอความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนดิฉันคุยกับรองศาสตราจารย์ยุทธพรอิสระชัยเมื่อเช้าอาจารย์ประเมินว่าโอกาสมันไม่น่าจะสูงสักเท่าไหร่หรอกค่ะ
ณวันนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องของกระบวนการในการที่พรรคก้าวไกลจะโหวตให้กับทางพรรคเพื่อไทยเพื่อจัดตั้งรัฐบาลนั้นเนี่ยคงไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับเพราะวันนี้เนี่ยการที่พรรคก้าวไกลจะโหวตเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นได้คะแนนนิยมในการที่จะปิดสวิตช์สวนะครับหรือว่าร่วมจัดตั้งรัฐบาลโดยที่ไม่เข้าเป็นพรรคร่วมเนี่ยก็คงจะไม่ได้สร้างให้เกิดคะแนนนิยมอะไรที่เพิ่มขึ้นกับทางพรรคก้าวไกลนะครับและในขณะเดียวกันทางพรรคก้าวไกลเองนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นได้นะครับว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยปล่อยมือเนี่ยเขาก็ได้คะแนนนิยมทางการเมืองมากขึ้นอยู่แล้วนะและในขณะเดียวกันแม้จะมีเป้าหมายนะครับในการที่จะปิดสวิตช์สวนะแต่วิธีการตรงนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นวิธีการที่ทำให้ก้าวไกลนั้นเนี่ยได้เปรียบนะครับเพราะท้ายที่สุดนะก็อาจจะเกิดคำถามในเรื่องของการที่พรรคก้าวไกลนั้นไปสนับสนุนพรรคจากขั้วหนึ่งแปดแปดโดยปริยายด้วยเช่นเดียวกันนะโดยเฉพาะถ้าในสมการการเมืองตรงนี้มีพรรคสองลุงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ยังไม่รวมด้วยนะคะว่าที่ผ่านมาบทบาทของก้าวไกลที่ทำให้โดนใจใครหลายๆคนเนี่ยก็คือการตรวจสอบพรรคขั้วเก่าอย่างเช่นภูมิใจไทยที่ตอนนี้มาจับมือกับเพื่อไทยอย่างเข้มข้นด้วยเหมือนกันถ้าเกิดวันนี้สมมุติจะมีการโหวตให้กับแคนดิเดตเพื่อไทยได้เป็นนายกโดยที่ก้าวไกลยังคงเป็นฝ่ายค้านอยู่เนี่ยก้าวไกลเองก็คงต้องอธิบายให้กับประชาชนที่ลงคะแนนเสียงให้เขาเยอะมากเลยนะคะยิ่งถ้าสมมุติว่าอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่โหวตไปแล้วสุดท้ายมีลุงมาร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยนะอันนี้ยังไม่นับว่าจริงๆแล้วทางเพื่อไทยเองเขาก็อาจจะไม่ได้อยากได้ซุ้มได้เสียงของก้าวไกลมากนักหรือเปล่าเพราะอาจจะทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจในทางการเมืองขึ้นมาอีกสวเองก็คงไม่เพื่อจะยังไม่เชื่อใจยังมีภูมิใจไทยที่ถ้า มีก้าวไกลมาโหวตให้จริงๆเนี่ยอาจจะทำงานกันยากอีกหรือเปล่าเพราะเกิดความไม่แน่ใจแล้วว่าท้ายที่สุดเอ๊ะจะมาร่วมกันอีกหรือเปล่าล่ะถึงแม้ว่าในตอนแถลงร่วมกับภูมิใจไทยทางเพื่อไทยเองเขาก็อาจจะเปิดรับเสียงจากทางก้าวไกลด้วยก็ตามนะคะแต่ว่าท่าทีเชื้อเชิญของเพื่อไทยในวันนั้นสาเหตุหลักๆปัจจัยหลักๆมันก็คงมาจากคะแนนเสียงยังไม่พอเนี่ยแหละค่ะ
ณวันนี้พรรคเพื่อไทยเองรวบรวมเสียงนะครับแม้อาจจะได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎรแต่นั้นก็ยังต้องอาศัยเสียงของสวจำนวนมากนะครับและถ้าเป็นเงื่อนไขสำคัญของพรรคเพื่อไทยคือไม่มีสองลุงแต่นั่นก็คือการไม่มีพรรครวมไทยสร้างชาติและไม่มีพรรคพลังประชารัฐอยู่ในสมการตรงนี้แต่โอกาสจะได้เสียงสวก็คงไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
อืม
ดังนั้นการที่จะต้องอาศัยเสียงของพรรคก้าวไกลเพื่อมาโหวตให้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกขึ้นไปเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญ
อืม
พรรคเพื่อไทยเองก็จึงต้องการเสียงตรงนี้ครับเพื่อจะตั้งรัฐบาลให้ได้เพราะวันนี้พรรคเพื่อไทยก็อยู่ในภาวะที่ต้องสร้างความสมดุลกับสามสิบปัจจัยนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าก็คือเรื่องของการเลือกตั้งซึ่งตรงนี้สำคัญที่สุด
ค่ะ
เพราะสะท้อนเจตจำนงของพี่น้องประชาชนด้านที่สองคือการประกาศวางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์นะครับ
อืม
สามก็คือการกลับบ้านของคุณทักษิณ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของการเมืองแบบมวลชน เพราะนั้นการสร้างความสมดุลทั้งสามสี่ปัจจัยเนี่ยเป็นไม่ใช่โจทย์ที่ง่ายสำหรับพรรคเพื่อไทยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเกมที่เพื่อไทยตกอยู่ในที่นั่งลำบากแล้วจริงๆนะคะนอกจากจะต้องเสียคะแนนนิยมที่เป็นราคาที่ต้องจ่ายสูงมากแล้วเนี่ยถ้าท้ายที่สุดโหวตไม่ผ่านเก้าอี้นายกหลุดลอยไปถึงอันดับสามพรรคอันดับสามพรรคอันดับสี่ขึ้นมาจริงๆโอกาสที่คนไกลบ้านจะได้กลับก็แขวนอยู่บนเส้นด้ายค่ะแล้วโอกาสที่จะพลิกฟื้นพรรคกลับมาก็เป็นเรื่องที่ท้าทายมากถ้าเกิดว่าตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาลเพื่อแสดงฝีมือในการบริหารประเทศไม่ได้นำรัฐบาลแล้วถึงแม้ว่าจะได้เป็นรัฐบาลจริงการบริหารงานมันก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้อย่าลืมว่าตัดความเสี่ยงเรื่องการประท้วงและความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นออกไปไม่ได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะถ้า